สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้วันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service ครับโอ้โหเมื่อวานนี้มีรถเข้าใหม่เยอะมากครับประมาณสักสิบห้าคันได้แล้วเดี๋ยววันจันทร์นะครับจะมีเข้ามาอีกนะใครรออัลติสครับไมล์ห้าหมื่นเดี๋ยวจะเข้ามาเป็นปียี่สิบครับรถสีบลอนด์นะเบาะภายในสีดำคอนโซลสีดำไมล์ห้าหมื่นจะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีคันอื่นๆนะครับมีไฮบริดพรีเมียมปียี่สิบสองอ่ะไมล์ประมาณ หกเจ็ด หมื่นก็มีสีบลอนด์นะครับใครสนใจอัลติสครับทั้งแบบโฉมแบบนี้โฉม minor change นะปีสักสิบแปด สิบเก้ามีครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพัน ต้นๆนะ หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย มีนะครับแต่คันนี้นะผ่อนมา หกพันเจ็ดร้อย มันได้เป็นปีสิบเก้านะไมล์ประมาณแสนสองนะครับเป็นรถหน่วยงานของธอสครับมือเดียวหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะแล้วก็คันข้างๆครับหกหนึ่งศูนย์สามคันนี้ก็น่าใช้ครับเป็น New Altis ครับปียี่สิบไมล์แค่ เก้าหมื่น โลอ่าปียี่สิบเบาะดำคอนโซลดำนะคันนี้ถูกกว่าไมล์ ห้าหมื่นอ่ะอยู่ สองหมื่น บาทเลยนะคันนี้แค่สี่เก้าเก้านะครับเบาะดำคอนโซลดำสภาพแรกรับแบบยังไม่ล้างนะแล้วก็ใครรอ Camry ครับมี Camry หลายคันอยู่นะเดี๋ยวมี สองจุดศูนย์ จี ครับมี สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมสีขาวด้วยแล้วก็สีดำคันนี้ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมตัว Minor Change ปียี่สิบสองสีดำนะคันนี้เก้าเก้าเก้านะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจ Altis ครับสนใจ Camry ครับคลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบนะครับได้รับทราบนะครับรถเข้ามาใหม่แรกรับอะที่บริษัทเพชรยนต์ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาเดี๋ยวผมเริ่มเริ่มต้นที่คันนี้กันดีกว่านะมีตัว Minor Change ครับสีขาวเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเลยนะคันนี้สภาพบอดี้ภายนอกค่อนข้างจะโอเคเลยนะแรกรับเข้าใหม่นะเป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์รถสีขาวครับใครรอโฉมนิวสีขาวสิบเก้าปลายปีทะเบียนหกเก้าสี่สามนะคันนี้ราคาดีครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ดเก้า ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหนึ่ง นะ อันนี้คือฟรีดาวผ่อนเจ็ดปีครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ สองจุด หกเก้า เดี๋ยวหาให้นะครับขอจัด สามแสน ขึ้นไปเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B นะ สองจุดหกเก้า ต้องต้องมีเครดิตนะเราเครดิตดีนะแต่ถ้าคุณเครดิตเกรดกลางๆสกอร์ C อะไรประมาณนี้นะคุณไปธนชาติครับเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะมีสิบสถาบันการเงินครับรองรับใครสนใจรถมือสองสักคันครับติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง คันนี้ไมล์ประมาณแสนสาม นะไมล์ก็พูดถึงก็ไม่ได้เยอะไปไม่น้อยไปนะไมล์ประมาณแสนสามครับแสนต้นอ่ะก็กำลังดีแล้ว rate นะสี่เจ็ดเก้านี่ผมว่าซื้อได้นะครับรถสวยเลยคันนี้ทะเบียนหกเก้าสี่สามครับไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วแล้วโฉมนี้ครับเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้ว นะช่วงล่างปีกนกคู่ครับมีแอร์แบ็กเจ็ดใบนะเบาะภายในก็จะเป็นสีเบจนะตัดกับสีเทา นะครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วแยกอิสระซ้ายขวาครับขับนุ่มๆนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยแอร์หลังมีแล้วอ่าใครหา Altis ครับที่มีแอร์หลังมาจัดได้เลยนะขอเป็นปี สิบเก้าโฉมปลายปีแบบเนี้ยนะภายในก็โอเคนะอันนี้คือแลกรับครับยังไม่ได้สปารถยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้เก็บงานนะแลกรับสภาพกริปครับ ใครสนใจคันไหนนะครับทักเข้ามานะ เดี๋ยวผมตรวจรถให้ครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิคตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้นะอันนี้มีแอร์หลังแล้วเห็นไหมนะสภาพค่อนข้างจะโอเคนะคันนี้นะครับซื้อได้ครับไม่ผิดหวัง หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉม new ครับคันแรกครับ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย ตลอดสัญญาครับขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B นะครับเดี๋ยวหาดอกเบี้ยต่ำๆให้ถ้าคุณผ่อนยาวๆเจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า ครับผ่อนอยู่แค่ แปดพันหนึ่งร้อย นะสำหรับคันแรกครับมาดูคันต่อไปคันต่อไปเดี๋ยวขอดูคันนี้กันก่อน หกหนึ่งศูนย์สาม นะคันนี้ หกหนึ่งศูนย์สาม เป็น New Altis เหมือนกันตะกี้ปี สิบเก้า ปลายปีครับคันนี้ปี ยี่สิบ สีบลอนด์หกหนึ่งศูนย์สาม สภาพดีนะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับไมล์อยู่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน นะไมล์ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แลกแลกรับเข้าใหม่ยังไม่ล้างนะ คันนี้แลกรับเข้าใหม่ยังไม่ล้างเลยเบาะดำคอนโซลดำไมล์อยู่ หกหมื่น เออไมล์อยู่ เก้าหมื่นหกพัน ขออภัยไมล์ เก้าหมื่นหกพัน ครับ สี่เก้าเก้า ผ่อน แปดพันห้าร้อย จบใครหาสีบลอนด์นะครับสภาพดีๆแลกรับเข้าใหม่นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไมล์นะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถออกใบ cer ใบการันตีให้คุณนะครับ อ่ามาดูภายในนี่ภายในครับเบาะดำคอนโซลดำครับแน่นๆตึงๆนี่สภาพดีไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์อยู่ เก้าหมื่นหกพัน เห็นไหม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย นะย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย ครับโฉมนี้ก็มีแอร์หลังครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้คุณแล้วสภาพดีนะอีกหนึ่งคันครับที่น่าใช้นะหาเอาไมล์หลักหมื่นนะมาจัดได้นะคันนี้นะครับเป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ย้ำนะเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะครับแล้วก็คันที่สามนะคันนี้ครับสีดำ เผื่อใครอยากได้นะ สองจุดห้า ไฮบริด พรีเมียมนะครับปีน่าจะยี่สิบสองนะคันนี้นะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเลขไมล์นะครับขึ้นอัตราเขาเรียกว่าอัตราการผ่อนนะครับแล้วก็ตัวราคารถให้นะน่าจะ เก้าแสน ไปปลายนะ เก้าเจ็ดเก้า เก้าแปดเก้า เก้าเก้าเก้า ประมาณนี้สนใจคันนี้มาจัดได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ สำหรับสีดำครับตัวไฮบริดพรีเมียมหน้า minor change นะมีอยู่สองคันนะ เอ่อสีดำมีอยู่คันหนึ่งไมล์แสนสองอ่ะเก้าเก้าเก้าแต่คันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับมามาดูคันต่อไปคันนี้ครับอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ทะเบียน เก้าห้าสี่สี่ นะคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับของธนาคารธอสหมดสัญญาเช่าเป็นปี สิบเก้า ครับมือเดียวประวัติศูนย์นะราคาดีด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนถูกครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย อ่าย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย ครับทะเบียน เก้าห้าสี่สี่ เป็นปี สิบเก้า นะต่างกันแสนหนึ่งเลยนะคันนี้ปี สิบเก้า ผลิตกลางปีนะครับก็ได้โฉม minor change อยู่นะ Airbag เจ็ดใบเหมือนกันเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี Dual วี วี ที ไอ แต่ช่วงล่างยังเป็นคานอยู่แอร์หลังยังไม่มีนะครับแต่อันนี้เป็นหน้าใหม่ใหม่กว่าหนึ่งปีปี ยี่สิบ ครับทะเบียน หกหนึ่งศูนย์สาม สี่เก้าเก้า เห็นไหมราคามัน diff กันแสนหนึ่ง ถ้าถามว่าแสนหนึ่งเนี่ย diff กันเยอะไหม ผ่อนต่างกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะถ้าคุณฟรีดาวน์เหมือนกันนะคันนี้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย คันนี้คุณผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย เครดิตดีเหมือนกันนะจัดเต็มราคารถแบบออกแบบไม่ไม่ดาวอ่ะนะครับ ต่างกัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้เทคโนโลยีใหม่นะครับแต่เครื่องยนต์ตัวเดิมอันนี้ได้เทคโนโลยีเดิมนะแต่มันก็คุ้มมันมันก็ทนอ่ะนะครับเก่ากว่ากันแค่หนึ่งปีนะดิฟกันตั้ง หนึ่งแสน บาทนะครับลองเปรียบเทียบดูนะ ถ้า ถ้าผมออกความเห็นเลยกันถ้าเป็นผมเนาะไม่มีปัญหาด้านงบประมาณอยากได้รถคันหนึ่งที่อึดคุ้มทนนะครับอยู่กับเราไปนานๆสิบปีสิบห้าปีเนี่ย แล้วผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการผ่อนนะผม ผมผ่อนไหวอะที่ แปดพันห้าร้อย แบบฟรีดาวผมก็มาเอาคันนี้ครับแต่ถ้าผมคำนึงถึงความคุ้มค่านะครับ เก่ากว่าหนึ่งปีถูกกว่าแสนหนึ่งนะแล้วก็เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเอาทนทนนะหน้าตาผมว่ามันก็หล่อเหมือนกันนะครับเทคโนโลยีต่างกันเล็กน้อยผมว่าก็มาเอาคันนี้ได้ครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย กับผ่อน แปดพันห้าร้อย ลองเปรียบเทียบดูนะครับถ้าถามผมนะแล้วแต่ท่านดีกว่าเพราะว่า ก็บอกตามตรงนะถ้าเป็นผมซื้อเองนะผมไม่ได้มีปัญหาด้านการผ่อน แปดพันห้าร้อย เนาะผมก็จะเอาปียี่สิบเบาะดำคอนโซลดำอันนี้ใบปอศูนย์ห้อยอยู่เลย นะครับ push start เรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบเหมือนกันนะแต่อันนี้มันยังไม่ใช่เขาเรียกว่ามีไม่ได้โฉมที่มันมีแอร์หลังนะข้างหลังจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์แทนนะครับแต่ไอตัวใหม่ก็มีที่ชาร์จนะแต่อยู่ในกล่องนะอยู่ในเก๊กลางนะครับอ่ะใครสนใจแบบไหนก็ทักมาได้ครับเพชรยนต์มี support พี่ๆครับหาอัลติสมือสองสักคันครับเพชรยนต์มีห้าสิบคันนะครับ นะเลือกได้แบบจุใจเลยนะครับอยากได้สีไหนทักเข้ามาสีขาวมีครับสีเทาดำมีนะสีบลอนด์นี่เยอะเลยนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มามาดูอีกหนึ่งคันดีกว่าคันนี้ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ครับปีสิบเก้าสีดำอ่าสีดำก็มีเห็นไหมคันนี้นะทะเบียนสามสี่เก้าสามครับตัวแต่งเดิมโรงงานครับป้ายแดงออกมา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะเกือบล้านนะครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ครับตัวแต่งเดิมโรงงานล้อแม็กสิบเจ็ดสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้ครบครับนะมีจอกลางครับมีกล้องถอยให้คุณครบถ้วนแล้วแล้วรถสีดำ มาไม่บ่อยนะคันนี้ไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับทะเบียนสามสี่เก้าสามใครสนใจไปดูคลิปสักสองวันที่แล้วนะไปรีวิวเดี่ยวไว้สภาพดีเลยนะครับราคาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าสี่เก้า นะคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพันหนึ่ง กว่าๆนะฟรีดาวผ่อน เก้าพันหนึ่ง นะครับราคาดีเลยนะห้าสี่เก้าเองนะมีกล้องถอยครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้มี paddle shift เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ แอร์หลังมีนะสภาพดีนะคันนี้แลกรับเข้าใหม่เนี่ยผมว่าโอเคเลยอะนะใครหา จี อาร์ Sport มาจัดคันนี้ได้ไม่ผิดหวังครับผ่อนอยู่ เก้าพัน ต้นๆเอง เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง ไม่เกินนี้นะครับรถสวยน่าใช้สีดำนะ จี อาร์ Sport นะครับย้อนไปดูคลิปเดี่ยวได้นะประมาณสองวันที่แล้วนะสไลด์ไปกดคลิกที่ช่องผมนะแล้วสไลด์ไปดูสักสองวันที่แล้วมีคลิปเดี่ยวอยู่นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน ทะเบียน สามสี่ห้าห้า Altis ครับ หนึ่งจุดแปด eSport Option นะตัว eSport Option น่ะ มันจะมีเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะมีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันครับแม็กสิบเจ็ดคันนี้ไมล์แสนหนึ่งราคา สี่สี่เก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันผ่อนอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย แต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องราคานะผมมีอีกหนึ่งคันไมล์แสนแปดเข้ามาพร้อมกันเลยอีกหนึ่งคันไมล์แสนแปดคันนั้นก็คุ้มนะสภาพดีเหมือนกันแลกรับสวยเหมือนกันทั้งคู่แต่ไมล์เยอะกว่าแต่ราคาแค่สี่แสนหนึ่งนะ สี่แสนหนึ่งคุณผ่อน เจ็ดพัน จบอะ คุ้มค่าน่าใช้นะครับแต่คันนี้สี่สี่เก้านะนะก็มีสองคันให้คุณเลือกนะครับสีขาวไปแล้วนะลูกค้าจองจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วตอนนี้ยังว่างอยู่สองคันสนใจคันไหนทักเข้ามาครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มาดูคันนี้กันต่อครับหกเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าคันนี้ราคาดีนะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเลยนะไมล์ประมาณแสนสี่ครับไมล์แสนสี่ Hybrid Smart ครับยัง warranty แบตอีกหกปีเต็มนะ เบาะภายในสีดำคอนโซลสีดำครับสภาพดีทะเบียนหกเก้าศูนย์หนึ่งฟรีดาวครับคันนี้คุณผ่อนอยู่ ประมาณเก้า แปดพันปลายอ่ะ ผ่อนประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย เองนะ ได้ไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับสีบลอนด์ตัว Smart ไมล์แสนสี่ฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย ประมาณเนี้ยนะครับประหยัดนะราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองนะไฮบริดครับปีใหม่ๆไปเลยปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนสี่นะครับก็ไฮบริดตอนนี้ผมมีราคาถูกถูกสุดถ้าเป็นปียี่สิบเอ็ดนะสี่เก้าเก้า ไมล์แสนหก นะผมว่าคุ้มนะ ไมล์เยอะกว่าประมาณ สองหมื่น โลอะนะครับแต่เป็นสีเทานะเทาดำนะครับก็ไมล์เยอะกว่า สองหมื่น โลแต่ถูกกว่า สองหมื่น บาทผมว่าคุ้มนะไปจัดคันนั้นก็จะคุ้มกว่าคันนี้นะครับใครสนใจหรือถ้าใครชอบสีบรอนซ์ก็ผมมีปีสิบเก้าปลายปีตัว Entry ด้วยสี่แปดเก้าเองนะคันนั้นผ่อนอยู่ แปดพันสามร้อย นะครับสนใจ Altis Hybrid ทักเข้ามาเดี๋ยวจะมีสีบลอนด์ตัวพรีเมียมเข้ามาด้วยนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยและเข้ามาใหม่ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งครับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะคันนี้ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่แสนหนึ่ง นะสภาพดี สองจุดศูนย์ จี ครับได้สีขาวมุกครับเครื่องยนต์เบนซินนะได้ประมาณร้อยปลายๆนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าม้านะครับใครสนใจทักมาได้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะเจ็ดห้าเก้าได้ปีสิบไมล์แค่แสนหนึ่งนะครับฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ หมื่นสองพัน กว่า นะฟรีดาวผ่อน หมื่นสอง หมื่นสาม ไม่ไม่เกินเนี่ย หมื่นสองพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ หมื่นสองพัน ปลายๆนะครับนี่เบาะดำคอนโซลดำสภาพกริปเลยนี่คือแรกรับเข้าใหม่นะ กล้องถอยจอทัชสกรีน cruise control นะแท่นชาร์จไร้สายครับเบรกมือไฟฟ้า ฟังก์ชันครบครับนะก็มี memory seat ให้แล้วกระจกออโต้ครับเบาะนะคู่หน้าปรับไฟฟ้า สภาพดีครับ ใครหารถหรูระดับผู้บริหารนะครับ ป้ายแดงของมันล้านสี่หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นนะ ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดห้าเก้าอันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ ไมล์แสนหนึ่งผมมีเป็นปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ด้วย คันนั้นไมล์แสนสามคันนั้นเจ็ดสองเก้าถูกกว่า สามหมื่นนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้เดี๋ยวส่งรูปทั้งสองคันให้ดูครับ คุณจะได้เปรียบเทียบกัน ว่าจะเอา Camry สองจุดศูนย์ จี อ่ะคันไหนนะครับ ราคาหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะรถหรูระดับผู้บริหารครับ สนใจมาจับมาจองได้นะ โทรหาผมครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ สองจุดศูนย์ จี มี สองจุดห้า จี ก็มี แล้วก็ สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ ท็อปสุดคันนี้ ทะเบียน หนึ่งหนึ่งหกห้า ครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุด เป็นปี สิบเก้า ครับ จด ยี่สิบ คันนี้รถบ้านครับ รถบ้านมือเดียวนะตัวท็อปครับ มี Adaptive Cruise Control ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตร มีซันรูฟครับ มีแอร์เป่านะสำหรับเบาะคู่หน้านะ มีแอร์เป่าออกที่หลังด้วยนะ แล้วก็ข้างหลังมีตัว control นะ มีตัว control พวกเป็นจอ touch screen นะครับสำหรับคนนั่งหลังนะ คันนี้ราคา แปดเจ็ดเก้าไป สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวท็อปสุดครับ แปดเจ็ดเก้า คุณผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน กว่าๆเองนะได้แคมรี่ตัวท็อปนะไปใช้งานต่อยาวๆอ่ะคุ้มค่าครับ ใครสนใจคันนี้จัดได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ สภาพดีได้ตัวท็อปครับ ไมล์ประมาณแสนต้นนะ ไมล์แสนต้นนะครับ นี่ลำโพง เจ บี แอล นะ มีลำโพง เจ บี แอล แล้วนะครับ แล้วก็ที่บอกนะ ตัวที่วางแขนข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีตัว control นะ นี่คุณกดตรงนี้ เป็นจอ touch screen นะครับปรับเบาะไฟฟ้าได้ด้วยนะ สภาพดีเลยนะครับ รถบ้านนะ แต่สภาพดีมาก เจ้าของเดิมดูแล้วสาดีครับ ทะเบียน หนึ่งหนึ่งหกห้า นะครับ สนใจมาจัดได้ การันตีว่าไม่ผิดหวังครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด e Sport นะ เป็นปี สิบสี่ ผลิตธันวาจด สิบห้า ครับ ไมล์แสนสองเอง ทะเบียน ห้าห้าเก้าสอง ตัวแต่งเดิมโรงงานได้เครื่องพันแปดผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะ ผ่อนถูกไหมนะครับ คันนี้ Altis ครับ แล้วก็ได้เป็น e Sport อ่ะ ป้ายแดงตอนนั้นมันออกมาน่าจะ เก้าแสนห้าหมื่น นะนะครับ ตอนออกใหม่ เก้าแสนห้าหมื่น นะ ตอนนี้เหลือ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะครับ แม็กสิบเจ็ด สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบครับ ไมล์แสนสองเอง คันนี้รถบ้านครับ แต่สภาพดีนะ กุญแจรีโมทเรียบร้อย ใครสนใจมาจัดได้ สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบครับ แล้วก็มีในส่วนของเออไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ด้วยนะนะครับอ่ะมาดูโซนนี้กันต่อนะครับ เก็บอีกสองสามคันนะโซนนี้นะเผื่อใครสนใจนะครับอ่ะคันนี้สีน้ำตาลดูไหม รู้สึกว่าคันนี้สีน้ำตาลเป็นปี สิบแปด นะ สิบแปด ปลายปีครับ ราคาโคตรถูกเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หกหนึ่งเก้า ย้ำนะราคานี้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เป็นสีน้ำตาลนะ แต่ถ้าเป็นตามสเปคเขาจะเรียกว่าเทากาไฟนะ ภายนอกเป็นออกสีเทาน้ำตาล ภายในจะเป็นเบาะสีเบจ คอนโซลสีเบจ ทะเบียน เก้าเก้าแปดศูนย์ ครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สองจุดศูนย์ จี โคตรถูกครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นหนึ่งย้ำนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่หมื่นหนึ่งนะ โคตรถูกครับ แล้วก็ไมล์ประมาณแสนหกครับ แต่ได้ราคาถูกครับ ได้รถหรูระดับผู้บริหารราคาถูกๆแบบนี้ สนใจติดต่อเข้ามาครับ อ่ะแล้วก็คันนี้ คันนี้ราคาดีนะ ราคาของของเขานะ เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ เป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉม New ไมล์แสนสี่ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันครับคันนี้ฟรีดาวครับ คุณผ่อนอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย เป็นไงนะครับ มาปิดท้ายที่ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ New Altis ครับ ราคาถูกทะเบียน เจ็ดศูนย์สองหก สนใจมาจัดได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at pek หนึ่ง ห้า สอง ครับ ฟรีดาวผ่อนอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย ไมล์แสนสี่นะครับ ปี สิบเก้า ปลายปีทะเบียน เจ็ดศูนย์สองหก ครับโฉม New อ่ะใครสนใจรุ่นอื่นนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ อยากได้รถมือสองรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมครับเป๊กครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line at pek หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ